อ่ะ กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปอไปสุขุสุขคนครับ มาพี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้เอี้ยง Channel ครับพี่น้อง เอฟ ซี มือนี้มาหอดหมองหอดบอลพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของพ่อขายเกลือ ห่างหายจากนาช่องไปด้นเติบได้พี่น้อง เอฟ ซี โดนนิลิ หลับประมาณเป็นสองเดือนไปละ บ่ได้โทรสอบถามกันเพราะว่าแนวทางช่วงนั้นมันสะดุดเนาะ ของเพิ่นกลับมาเดินดีแล้วพี่น้อง เอฟ ซี กลับมาเดินแล้วรูปแบบแนวทางของ พ่อขายเกลือ มือนี้กับมาหอดหมอง มาส่งตัวเลขแนวทางพร้อมพี่น้อง เอฟ ซี กับไปว่าไปจากกับพ่อขายเกลือ ว่ารูปแบบแนวทางของเพิ่นออกมาลักษณะไหนเนาะ หาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปว่าไปจากกับพ่อขายเกลือครับ ไปพี่น้อง เอฟ ซี ตามไปครับ
เขียนไว้เขียนไว้เรา
มาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี
เอ้า
พ่อขายเกลือพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ ฝนตกไปนี่ก็มาส่งบ่พ่อ
โอ้ยยอมยอมฝนตกให้เข้าเจ้าด่าตัวนี้
ฮะ
เข้าเจ้าตากเขาแล้วก็มาห้ามเขาเข้าเจ้า
ไอ้ยา
อยู่ซื่อกับบ่มักดี
แต่เขาแต่ผู้ใดผู้เตะผู้ใดเคี่ยวก็เคี่ยวผู้ใดตากก็ตากสิ
อืม
ฝนผสมไม่ให้มาเลยดิ โอ้ ห่างหายจากหน้าช่องไปโดนพ่อ
อืม
โอ้ เคี่ยวเข่าหรอพ่อ
ยังยังเขาใหญ่เหมือน
ฮะ
มีแต่เขาใหญ่
มีเจ้าเขาไง
กะล่างกะล่างอีกอาทิตย์หน้าพุลา
โอ้อาทิตย์หน้าหมดเลยจี
จ้ะ
มือนี้มาส่งเกลือ
เมื่อนี้มาส่งเกลือ
เอาแนวทางมาฝากความ
เอาแนวทางมาส่งพร้อม
ไอ้ยา
<laughs>
บ่ได้โทรหาโดนแล้วพ่อเนาะ
เออ
อ๋อ
อันนี้มันเข้าดีๆมันว่าโทษเด้
กลับมาเดินแล้วบ่พ่อ
เดินแล้วบัดนี้
ไอ้ยา กลับมาเดินแล้วพี่น้อง เอฟ ซี
เอาบงตัวไหนพ่อ
อืม
นี่
มีตัวไหนนะพ่อ
นี่สองสาม
สองสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เก้าแปด
เก้าแปด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
หกสาม
หกสาม
แปดแปด
แปดแปด
แปดหก
แปดหก
สองเจ็ด
สองเจ็ดสองดก
เออเจ็ดสองเก้าสอง
แล้วก็เก้าสองโอ
อืม้
เน้นจะได้บ้างเนี่ยวะ
ยี่สิบสาม
สองสาม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เจ็ดสอง
เออ ฝากไว้เป็นแนวทางไปหน่อย เอฟ ซีหาโชคหาหมานน้ำกันมาใส่รูปแบบแนวทางเพื่อ
จ้า มักกะเลน
ฮะ
ตัดสะพานเนาะ
มากระเรียน
อ่า
พันกับพัน
แต่ว่าเจ้าของเรียนประจำ
อ๋อ
<laughs> ว่างหันลอตเตอรี่รางวัลที่หาโตเดียวแม่มึงว่ะ
ว่าไงนี่
เขาเป็นละ หาเจ้าของเป็นศูนย์ แต่ไม่ได้ใส่เงินใส่อีกเนาะว่ะ
แปดหมื่นหรือหรือสี่หมื่นใช่
มันมันสามหมื่น
โอ้
บ่คือรางวัลเราบ่มือบ่คือวันนั้นรางวัลที่สี่
ลอตเตอรี่นะ เออ
ได้นะ รางวัลที่สี่หรือใครอยู่
โอ้มือเดียวลูกไส้มานำบ่
เออเทวดา
คือว่าเที่ยวน่ะ อ๋อหลัง เอฟ ซี เป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้องรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือเนาะ รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ งวดประจำวันที่ ไอ้หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องมาด่วนๆไปด่วนๆมาด่วนๆไปด่วนๆครับพี่น้อง เอฟ ซี มาหอดจอดถึงกับฝ่าวไหลพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลืองวดนี้ หาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องต้องไปสุขุสุขคนครับ ฝากไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังได้พี่น้องด้วยมาน้ำเพลินกับจังเอาน้ำเพลินบ่มักกับปรุงประความบันเทิงไปสำหรับรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับมีตัวใดแน่อ่าตรงจิตตรงใจเอาง่ายๆว่า เลขเพิ่นหลายตัวบ่บ่บ่นั่นเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมีตัวเน้นให้เฮา เพิ่นมีตัวเน้นให้ถึงจะหลายตัวก็บ่แพ้แต่ว่า ก็มีตัวเน้นให้ ไปดูตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่ะรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางสองสาม หกสาม เจ็ดสี่ แปดแปด หกเจ็ด แปดหก เก้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดเก้า และเก้าสอง ตัวเน้นตัววงอยู่ที่สองสามและเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสายวิ่งสายรูดครับพี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายรูดอยู่ที่เจ็ดแปดสอง หรือว่าถ้าผู้ใดว่าโอ้มันหลายตัวพอเด็ดว่าสั่นพี่น้องก็เอาสามตัวมาจับใส่กัน เพราะว่าแนวทางของเพิ่นเดินดีอยู่ได้พี่น้องตัวเด่นตัวนั้นของเพิ่นนะรูปแบบแนวทางก็จะเป็น จับออกมาใส่กันนะ เอาลักไปจับออกนะพี่น้อง เอฟ ซี ส่วน พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อกี้บอกแข่งกันอยู่พี่น้อง ทั้งพูดกับขายของทั้งพี่กับ แนวทางมาฝากกันก็เลยเป็นเลยๆละๆอยู่โอ้เอาไปเบิกไม่พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือนะ พ่อขายเกลือตัวนี้ตัววงอยู่ที่สองสามเจ็ดเก้าไอ้เจ็ดสอง รูปแบบแนวทางก็หกสาม นี่ผู้ใดมักตัวนี้พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางแปดแปดแปดหกเจ็ดสองเก้าสอง นี่พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ ตัวนี้ตัววงอยู่ที่สองสามเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อเอาง่ายๆว่าหลายคนหลายคนว่าเพิ่นเรียกมันหลายตัว เพิ่นว่าเพิ่นว่าโอ้ของเพิ่นมันหลายตัวเพิ่นเด็ด ก็สิเอาจะลักไปจับเสียเอาดอกจังซี่นะพี่น้องเอาลักตัวนี้ไปจับเอาจังซี่นะ เพราะว่าลักของเพิ่นเนี่ย มันบ่เคยหลุด มันบ่เคยหลุดละลางคนเพิ่นเอาไปวิ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ก็ลองไปจับเบิ่งหาโชคหาหมานำกัน รูปแบบแนวทางฝากกดไลค์ฝากกดแชร์พี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานกับรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ มักตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง พ่อขายเกลือฝากไว้เป็นแนวทางมาหอดด่วนๆเลยพี่น้องมาหอดจวดจาดฟาดบึมรถมาหอดละกะ ให้แนวทางกับโวบุจาบ่โดนเพราะว่าแนวทางมัน ของเพิ่นจะ เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว แต่ว่า จะมาให้โชคให้หมาน นี่ละคือรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ ว่าไรสิใหญ่ห่างครับพี่น้อง เอฟ ซี หาโชคหาหมานร่วมกัน ฝากไว้มักน้ำเพิ่นก็จังว่าน้ำเพิ่นบ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงไป นั่นช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางพ่อขายเกลือเป็นแนวทางสวัสดีมากครับพี่น้องครับ